พุทธายา
คาถาทิพาทิพัง
ทิพะทิพัง
ทิพาโภสนัง
ทิพะโภสนัง
ทิพาสุขัง
ทิพะสุขัง
ภวันตุโน
ภวันตุโน
ผู้ขาทั้งหลาย
ผู้ขาทั้งหลาย
โยกันเข่าเนื้อหัว
ย่อขันเข่าขึ้นเหนือหัว
ขอใส่บาตร
ขอใส่บาตร
แก่พระสงฆ์
สบายดีสบายดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าพบพ้อกันคลิปนี้เนาะก็มาเปิดคลิปอยู่วัดว่าอารามคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่า ก็เป็นภาพที่ สีสวยๆเนี่ยจักหน่อยเนาะแม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามรับชม อ่าภาพบรรยากาศการ ตักบาตรหรือว่าการใส่บาตรทำบุญพี่น้องเอ้ยบุญห่อข้าวประดับดินเนาะประจำปีพี่น้อง อ่าว่าคนสิหลายบ่หรือจังใดมื้อนี้ก็รอติดตามรับชมในเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะได้ทำคลิปต่อๆไปไปะพี่น้องเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเข้าไปติดตามรับชมนำกันเด้อ
เอ่ออยู่ในสถานที่
โอ้ มีฮอดหาบฮอดคอนพี่น้องเลย
เอ่อวัดว่าอารามนี้วัดสันดอยก็มีมากหน้าหลายตาวัดสัน
สงสัยมาแต่หน้าเพิ่นบ่จัก
เอ่อก็ยังขาดราคา เอ่อยังบ่ทันได้ เอ่อมาเทื่อว่าสัน เอ่อถ้าว่ากำลังตกแต่งว่าสันเนาะเอ่อกะเพราต่อไปนี้ว่าสัน เอ่ออยากประชาสัมพันธ์ว่าสันเนาะเอ่อหรือว่าก็แพ้เหือแพ้แห้งว่าสัน เอ่อนำบรรดาญาติพี่น้อง
กำลังหลั่งไหลลงมาพี่น้องเอ้ยพวก
เอ่อใส่สกันทันแห้งว่าสัน เอ่อโยมพระเอ่อขึ้นใส่แทนในเด้อพี่น้องเด้อ
บรรยากาศอนาอยู่วัดศรีบัวบานเด้อบ้านโคกป่าหวายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็ หามาเอาบุญน้ำกันพี่น้อง
เฮาชาวพุทธก็มีจิตใจเมตตากรุณาเนาะ สัตว์เพิ่นถ้าไปสมท่านมาแต่ศาสตร์มาก่อนเพิ่นก็เคยเกิดมาพร้อมกันแต่เพียงแค่วันเดียว
คนก็ถือว่าหลายสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ
เพียงแต่ย่างกายกันซื่อๆเนาะก็ยังเป็นบุญ้เป็นวาสนาเนาะ
มาหลายแล วมาหลายแล้ว
อันศาสตร์ก่อนอาจจะเคยเป็น
พุทธายา
คาถาทิพาทิพัง
ทิพะทิพัง
ทิพาโภสนัง
ทิพะโภสนัง
ทิพาสุขัง
ทิพะสุขัง
ภวันตุโน
ภวันตุโน
ผู้ขาทั้งหลาย
ผู้ขาทั้งหลาย
โยกันเข่าเนื้อหัว
ย่อขันเข่าขึ้นเหนือหัว
ขอใส่บาตร
ขอใส่บาตร
แก่พระสงฆ์เจ้า
แก่พระสงฆ์เจ้า
เพื่อให้เป็นทาน
เพื่อให้เป็นทาน
เพื่อส่งไปถึงดวงวิญญาณ
เพื่อส่งไปถึงดวงวิญญาณ
ท่านผู้มี ทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
วันอุปชฌาย์อาจารย์แล้ว ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ดังใจปรารถนา
ให้ได้ดังใจปรารถนา
ขอพระพุทธจงจำ
จงจำ
ขอพระธรรมจงแจ้ง
ขอพระธรรมจงแจ้ง เทวดาทุกแห่ง
เทวดาทุกแห่ง
แจ้งทั่วทิศา
แจ้งทั่วทิศา
เทพ
นิพพานกาลง
โดยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออใส่อยู่ทางล่างเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ก็มาทำบุญเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี มื้อนี้ มีแต่ผู้จบผู้งามได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งแน่หวดให้เพิ่นเบิ่งในหลาย
หลายคักทั้งนั้นเพราะว่าหมองนั่นน่ะมันโฮมเด้
หลาย แม่น
อ่าผู้ใดก็จ้อนไปพุ่นเบิดเลย
จ้อนจุ่มเขาวังเดียวสุบลูกพี่น้องไอ้ปานเฮ็ดปวกออก
แม่ <laughs> ปลาลูกนกข้าววะ
แม่นเต็มไปเลยทั้งข้างล่างเพราะว่าข้างเทิงนี่ก็เต็มไปแล้วเด้
อันนี้ แม่น
เพราะว่าหมู่บ้านเฮานี่ก็หลายพอสมควรเนาะ
สองร้อยกว่าหลังคา
แม่นเพราะว่าเฮือนหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่าสองหรือว่าสามคนเลย
บางเฮือนก็ห้าเนาะ
แม่น บ่ขาดคนละเฮือนหั้นนะครอบครัวละคนหนึ่งหั้นนะ
อ่าครอบครัวหนึ่งต่อหนึ่งคนน่ะบ่ขาดแล้ว
แม่น ฮ้อนพี่น้องเอ้ยหรือว่ามานั่งนำคนหลายบ่เนาะอึดอัด
ใช้คือนางกัน
ฮะ
อันนี้ย้ายบ่อนได้นี่เนาะ
ยายบอลมันแดดได้เมื่อกี้ ข่อยสิไปใส่บาตรก่อนก่อน ขาดขาดเครื่องไงเด้อ
เจ้าเจ้าคือบ่ใส่ก่อนละจังไปอันนั้นบ่
นี่น่าจะไปใส่เดี๋ยวนี้แหละ
เจ้าสิไปใส่แล้วเจ้าสิไปอันย่อนั่นใส่เพิ่นบ่
หลายคนอยู่แล้ววะ
ฉะนั้นเนาะเอออยากให้บรรดาญาติพี่น้องนั้น
บรรยากาศอยู่วัดศรีบัวบานเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ก็
เออเมปานาซาว่าสันเข้าใจน้ำกันว่าสัน เออเพื่อว่าให้มัน
อ่ากำลัง สิพากันจัดทันจัดแถวพี่น้องเอ๋ย
ลุลง เอ่อการไปการมาว่าสันบ่ให้ยุ่งยากสับสนว่าสัน
อ่าจัดทันจัดแถวอาณาใส่บาตรเนาะ
เอออันนี้ขอเชิญเด้อพี่น้องเด้อ
อันเดพี่น้องอยู่ข้างนี่ก็หลายหลายเนาะ
เออบ่ว่าหญิงหรือชายว่าซั่นเนาะบ่ว่าน้อยหรือใหญ่บ่ว่าเฒ่าหรือแก่ว่าซั่น
ก็ถือว่าอาณาแดด แดดออกแล้วก็พอดีพากันพบแน่พี่น้องเอ๋ย
เออก็อยากให้นั่ง
อันเด
เออเป็นท่านเป็นแถวเป็นระบบระเบียบเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้เนี่ยมีแดดเด้ อมื้อนี้ อ่าตอนนี้ก็พากันนั่งเป็นทันเป็นแถวแล้วพี่น้องเอ๋ยบาดนี้ป้าเจ้า
ยิ้มอยู่
อยู่ในนี่ถือว่าได้อยู่สามแถวพี่น้องเอ๋ยโอ้
สามได้ใช้นับเบิ่งดีๆเธอ
หนึ่งสองสามพูเด้สามแถว
ห้าห้าแถวพุ่น
ห้าบ่
เออ
เออสามจะได้นี่นะ
เออสามแต่ได้หนีแล้วโอ้ย
โอ้ยผุนผุนผุนพี่น้อง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถว
ป้าตัว
อืมบังเด้อ
ผู้พระเอกก็ได้
เดี๋ยวมากินอยู่ดิ อันขนมมกกันดิซินดิ
ค่ะเจ๊งน้อยถ้าทางครู่บาเพิ่นนาลงมานะ
น้ำมกแม่
บินพระบาทพี่น้องไง นางเรียนเป็นแถวนะ
เอาบ่กระต้มนะ
ตอนนี้ทางครู่บาเพิ่นกำลังบินพระบาทอยู่พี่น้องเลย อ่าก็ถือว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะแบ่งเป็นสองกลุ่มเพราะว่า อ่ามันแดดนะพี่น้องก็เลยพากันย้ายไปพูนภาคเบื้องอะนะกุกุฏิเนาะ ย้ายไปเบื้องภาคกุฏิ อืมก็ถือว่าหลายสมควรพี่น้องเอ้ยทั้งนั้นก็ได้ บรรยากาศรวมๆเด้อเนาะเป็นภาพรวมอยู่นะวัดศรีบัวบานพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านโคกประวายมาอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตว่านกกะลงมาหลายหลายบริยานคนเลยพี่น้องพอ หลายแห้งขนาดนกนี่ก็ได้ นี่ ก็ถือว่ามาทำบุญน้ำกันกับคนนกก็ได้เนาะป้าโธ วันนี้พี่น้องเอ้ย งามงาม นกก็หิวข้าว ว่านข้าวให้ก็แล่นลงเลยพอ นี่ มีอยู่ประมาณเท่าใด จะว่าห้าร้อยกว่าโตเพิ่นบ่จักพี่น้องเลยโอ้ย ป้าเถอะ หลาย <laughs> หลายแห้งอะไร กินข้าวเนาะกินข้าวเหนียวได้นกกังแก เออ นั่งไปตามห่มไม้ พากันย้ายไปตามห่มไม้แล้วพี่น้องเพราะว่ามันมันแดด ทางนี้นั่งรอ นั่งรอใส่บาตร <laughs> นั่งรอใส่บาตร ก็มีกองบุญอยู่หนึ่งกองพี่น้องเลยเนาะอ่าอยู่ทางวัดศรีบัวบาน มีกองบุญหนึ่งกองอ่านะบุญห่อข้าวประดับดินเด้อพี่น้องเลยเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บางท่านก็ยังบ่เข้าใจว่าบุญหยังเด้ว่าซั่นพี่น้องเลย อ่าแม่นบุญห่อข้าวประดับดิน ประจำปีพี่น้องเลย อ่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ก็อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศ อ่าสาธุบุญนำกันพี่น้อง พี่น้องมินตาพากันลงมาแต่เช้าๆมื้อเช้านี่พี่น้องเอ๋ยอ่าถวายข้าวผ้าข้าวเนาะหรือว่าข้าวพันก้อนพี่น้องเอ๋ย เอ้า อาโดมว่านี่ สบายดีเนี่ยลูก อ่าเป็นจังได้เป็นจังได้บ่นี่ตื่นเต้นบ่ เออ <laughs> หลายเติบอยู่ว่าซั่น อ่าดีใจพี่น้องเลยมาทำบุญ ผู้ใดก็มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะโอ้พี่น้องเลย ตอนนี้กระแดดก็ออก ถือว่าแก่สมควรแล้วพี่น้องเลย บรรยากาศก็ถือว่ายังคึกคืนคือเก่าอยู่เนาะเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ พากันเตรียม <laughs> เตรียมใจเตรียมกายแล้วก็ ของกินของทานพี่น้องเลย เต็มโอเต็มคันแต่ละคนก็ได้เนาะโอ้ ก็เป็นภาพที่สวยสดงดงามพี่น้องเลย ฮะแถวนี้นั่นนางเลี้ยนสลอยอยู่ยังว่าได้ใส่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> นางเงียบเงียบแจ่มใสถ่าอยู่ เพราะว่าอาณาคนก็ถือว่าหลายสมควรเนาะอันนี้เป็นกลุ่มที่สามพี่น้องเอ้ย กลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่มื้อนี้นะมีหลายกลุ่มขนาดมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าอาณาปบแดดแต่ละคนน่ะก็เลยแบ่งเป็นกลุ่มพุ่นกลุ่มนั่นก็ได้พี่น้องพู กลุ่มต้นหมกม่วงเนาะ อ่าสิทายบริเวณอ้อมห้อมให้เบิ่ง แล้วก็กลุ่มทั้งเหนืออีกพี่น้องเลยพู กลุ่มนั่นก็ได้พู <laughs> ถือว่าหลายกลุ่ม หลายกลุ่มขนาด อันนี้อ่าอยู่ทางวัดว่าอารามทางนี้ บรรยากาศรวมๆภาพบรรยากาศรวมๆเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้พี่น้องเลย ยังบ่พอเท่าใด ยังบ่พอเท่าใดก็สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิแล้วแล้ว ตื่นเต้นแล้วทางนี้ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
เออ
<laughs> เตรียมแล้วแม่นวะ
เตรียมสิใส่แล้ว
จ้าเอ จ้าเอสบายดีก่อน สบายดีก่อนเตอะ จ้า โอ้ เป็นภาพที่อ่าสวยงามพี่น้องเอ้ยเป็นภาพงามงามเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศก็คือกันบ่พี่น้องเอ้ยอ่าถ้าว่าคือกันก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศรวมๆอยู่ที่วัดศรีบัวบานเนาะบ้านโคกป่าหวายบางอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กล่าวขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็มาเก็บภาพเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามรับชม กับเป็นฮีตของประเพณีพี่น้องเอ้ยอ่าของชาว บ้านอ่า ของพี่น้องมินตาอะไรเนาะ ทุกๆปีก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยทุกๆปีเลยเนาะแบบนี้เลย อ่าคือเมื่อเช้านี่ก็พากันเอาผ้าขาวลงมากะเพิ่นก็จะเอิ้นว่าอ่ะนะ ขาวพันก้อนพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี้
เป้ยยิ้มเป้ยอยู่หัน
อ่า นี่เนาะ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
คือมาคือให้เสือเพิ่นนี่อ่าโชว์พุงใช้ใช้พุงนะ ใช้ ใช้พุงนะฮึ
เด้
บ่เฮ้ย โต ใช้ท้องนะใช้ท้องกุ้งเด้ ใช้ท้องกุ้งโอ้ อันนั้นว่ากินข้าวแล้ว อ่อนกันแล้วยิ้ม
จ้าเอจ้าเอ อ่ายิ้มใส่ป้าลุงหน่อยกว่าไปเร็วผู้บ่ย่านคนเนาะ อ่าจ้าปีเตอร์บ่ซื้อกัน
โตโต้
โตโต้ โตโต้ โตโต้ จ้าเอ
ตะกี้อันแม่ว่าสิใส่ให้บักเติมบักเติมเลย
โตโต้
ตุ้ย
ถูหญ้าดูลูกถูหญ้าดู
ทูจ้าใช่ละว่าทูจ้าสบายดีอยู่สบายดีนะนะประเทศเก๊ก
สบายดีป่ะโอ้เอ็กซันมาหา <laughs> เอ็กซันว่านะ
โอ้
บ้าเจอโพดแล้วนี่
ลูกพ่อใหญ่หนูเอ้ย
ป้าเจอ ป้าเห็ดเก๊กรอใช่ผู้สาวอ้า
น่าเนื้อเราว่า
เจอ ใส่ใส่เก๊กรอใส่กล้องดู
ก็เก๊กเราเก๊กเราเห็นได้รอรอเห็นได้ไหน
ใส่เก๊กรอเก๊กรอ จ้าเมินแล้ววันนี้เมินแล้ววันนี้
หน่วยหน่วยอยู่
<laughs>
สัมพอมสิหอมตวดตวดแล้วเออมักหนวกนะ น่ะ
ฮะ
เออไม่ได้ญาติของไฟเฮ้ย
เพิ่นปินทั้งนั้นทั้งนี้เนาะนี่
เออ
ยังแถวเฮาได้บัดนี้เนาะ หรือว่าเพิ่นสิ
ปินทางนั้นแน่ปินทางนี้แน่แล้วเพิ่นก็ได้ให้มันแล้วไวเนาะบ่ติเพิ่น
ครูบาก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเหือลังเหือไหล <laughs> อากาศฮ้อน
มีแพ้เพิ่นเลย
อากาศฮ้อนเนาะ โจวีมผัดเหือบ่ออกแล้วค่ะ
เออแม่นแล้วกับจัวนี่ก็บ่ได้ออก
อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามากะอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องฮะ
อัน อันนั้นได้ซะเฮ้ย ลูกไผซะนั่นน่ะผู้น้อยๆ
โจเบิบ
เออจัวบ่ฮะ
ลูกประคำหันเด้
โอ้
หลานยาแก้วหันเด้
แล้ว ว่าอีตันนี่เลยอีตันเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเตรียมใส่บาตรก่อนวันนี้ เรามาแต่โดนๆจนว่าสวย <laughs> อ่าเพราะว่าคนหลายแน่ตอนนี้ก็คือสิฮอดคิวเฮาแล้วตามเบิ่งว่านี่นะ ค่ะว่าเพิ่นบ่โง่ไปทางต้นไม้ก่อนเนาะ
พี่นิน ได้สิลงมาหลินน้ำเด้อพี่นินเด้อ ใจเย็นๆเด้อไม่ออกไม่ตนเอ้ย เดี๋ยวบัดของหลุดมือว่าเพิ่นบ่อยากอีกซะแล้ว เออ <laughs> เออ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
มีสิ้นบ่มีข้าวกันเก้าแล้ว
สังกะลีเอ้ยสั่ง สังกะลีว่า บ่ให้ลืมได้สังกะลีบอกนะมึง ป้องกันเงิน ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยว บ่ถึงเดือนยังบ่เต็มร้อยช่ำได้เก้าสิบเจ็ด บ่สิฮอดร้อยก็บ่วะก็ได้เงินอยู่ มื้อนั้นฝนตกบ่ได้ไปเลยแล้วเงินก็บ่เข้าเลยถ้าสิฮอดร้อยเหรียญอยู่เดี๋ยวนี้
ขึ้นแล้วว่าสิมานั่งนี่มา
แล้วล่ะบ่สาธุแล้วบ่
สาธุแล้วสาธุแล้ว
อ่า
สาธุสาธุตีเฮ้ย
ป่านนี้จังมาพ่อเพื่อนนี่เนาะโอ
สบายดีเฮ้ยสบายดีเพื่อนกัน
้
เพื่อนกะมาแต่ให้แต่สวน
หายหน้าหายตาไปเผาสวน
เออไปเผาสวนมันสวนอ้อยไป
เจ้สวนมันสวนอ้อย เอาแล้วไหมโดยพี่น้องเอ๋ยเนาะขั้นตอนต่อไปก็ยังเหลือแต่อานาหยาดน้ำพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ อ่าสิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจนับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ๋ย อ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะไว้พบกันนี่คลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี